สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับพี่น้องครับ โอ้ยเดี๋ยวพี่น้องกันนะ ตอนนี้อยู่กระทุ่มแบนครับ จังหวัดสมุทรสาครพี่น้อง เออเมื่อยครับพี่น้องครับ <coughs> มาเปลี่ยน ยางนะครับ ยางรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับพี่น้องครับ โอ้ยพอราคาแล้วปวดหัวเลย เหงื่อแตกเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งครับ ว่าเปลี่ยนยางนะครับ สี่เส้นนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เป็นเงินจักบาท ราคาเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนะครับ โอ้เมื่อยครับพี่น้องครับมาพาไปเบิ่งครับ เหงื่อแตกเลยเจอราคายางเข้าไป ขี่น้ำมันหลายมันขี่ขึ้นบ้านี่ มาฝากเหงื่อแตกเลยเห็นราคา ไปไปเบิ่งกันครับ นี่นะครับรถผมเองนะครับ นี่คือยางใหม่นะครับ ยี่ห้อมิชลินนะครับ หน้าหลังสมบัติสำคัญครับ อืมสนิมกิน สนิม สนิมกินข้างในเลยโอ้ย ครับ ยาง อยู่ข้างหน้าหน่อยสิ อ่าลุยน้ำ ลุยน้ำท่วมมา เป็นงาแบบครับ มีคาราบีแล้วครับ ยางรอนาครับพี่น้อง มาดูราคากันเลยนะครับอืม เมื่อยครับพี่น้องครับ ช่วงล่าง ช่วงล่างบีมเนึบ ทบไปหน่อยนึงเกาะถนนดีเท่าไหร่ ร้อยหกร้อยแปดนี่นิ่งเลยนะครับ นิ่งเลยนะครับร้อยแปดนี่ ปล่อยมือก็ได้ ตามราคามันหลับไป ครับดีครับครับดีครับตามราคามัน นะครับ ข้างล่างโอ้สนิมขึ้น ระบบช่วงล่างนะครับ ร้อยแปด นิ่งกริบ เหยียบจนเพื่อนแล้วไป เหยียบจนทกคันเร่งขึ้นแล้วครับ ร้อยแปดสองร้อยสบาย ข้างหน้าก็จะมีประมาณนี้ ละลายครับพี่น้องครับนะเรามาเบิ่งราคาพี่น้อง ว่า สี่ล้อ ตกเป็นเงินจักบาท อ่า เดี๋ยวผมใส่เบื้องครับ นะครับผมหลังจากที่เปลี่ยนยางมาครับเนาะนี่ครับไม่จิ๊บ หน้าหลังนะครับ มิชลินนะครับยางรันแฟกนะครับยาง หัวเราขี่ต่อได้นะคนว่า เปลี่ยนเบิดสี่เซนมาเบิ่งราคาพี่น้องบ้านนี่ เราอยากฝากเลยอืม แค่เนี่ยนี่ก็ มันจะเอายางธรรมดาแหละเพิ่น ยางบ่ครบเนาะเพราะว่าหน้าหลังมันใส่คนละใส่ มามาเบิ่งครับ ดูกันจะจับไปเลยนะครับถึงกับปวดหัวกันเลยทีเดียว อ่ะอ่านี่ครับนี่ ยางหน้านะครับเส้นละนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งร้อยเก้าสิบ ครับพี่น้อง ยางหน้า แล้วก็ยางหลังนะครับสองเส้นนะครับเส้นละ
เส้นละหมื่นสอง
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบนะครับ รวมเบ็ดเสร็จนะครับมีค่าลดหย่อน นะครับมีค่านี่ก็นั่นละสามเปอร์เซ็นต์
รถยนต์ ครับ
เหลือนะครับ ทั้งหมดนะครับเป็นยอดเงิน สี่ห้า สามเจ็ดห้าครับสี่หมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบเจ็ดบาทนะครับสี่เซน ลดสามเปอร์เซ็นต์โอ้ ถึงเวลานะครับก็ต้องเปลี่ยนครับเปลี่ยนเกือบเพื่อนเปลี่ยนเกือบ ท่านว่าเปลี่ยนก็ว่าอะไรครับเพราะว่า ขับรถ ต่างจังหวัดดูนะครับขับเร็วนะครับ ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบเป็นยางต่ำ ยางมันบวมแล้วก็ต้องเปลี่ยนครับ อยากว่าจะตอนแรกว่าจะบ่ทันเปลี่ยนหรอกมันนั่งซ่อมเบิง ยางมันก็บ่อันเรียบแท้ไปลูบเบิงนะครับบวม เลยต้องเปลี่ยนเพราะว่ามันสองปีเกือบสามปีแล้วมั้ง นี่นะครับพี่น้องครับ เวลามันขี่ขึ้นเนี่ยเป็นยังไงล่ะพี่น้องปวดหัวเลย นะทำเวลาพี่น้อง เบิดไปแล้ววันนี้เครื่องแสนแจ้วเนี่ยเนี่ยโอ้ยเหงื่อออกเลยสวัสดีที่พี่รัฐ